ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับใหม่นะครับซึ่งปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งจะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะครับซึ่งในหลักเกณฑ์ต่างๆมันก็จะมีระบุนะครับระเบียบนะครับแบบแผนรวมไปถึงนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับนะครับเงินเบี้ยยังชีพด้วยและระบุว่าหากผู้สูงอายุนะครับที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ได้รับเบี้ยยังชีพด้วยความสุจริตนะครับก็ให้ทางองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นทำการระงับสิทธิ์นะครับแต่ยกเว้นไม่ต้องเรียกเงินคืนนั่นเองนะครับเพราะนั้นระเบียบนี้มีการปรับปรุงรายละเอียดใหม่นะครับ ซึ่ง ระเบียบจะว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งมีระเบียบแบบแผนใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนนะครับคราวนี้ไม่ใช่ทุกคนแล้วนะที่อายุ 60 ปีจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่แล้วตอนนี้นะครับปรับใหม่ มาดูกัน คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับในราชกิจจานุเบกษาระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีพุทธศักราช 2566 ใน ข้อ 6 นะครับผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. นะครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับ 4 นะอันนี้คือ 4 นี่คือหลักสำคัญเลยต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนั่นเองนะครับ นะนี่คือคุณสมบัตินะครับซึ่งในหมวด 2 มันก็จะมีการ หมวด 2 ข้อ 7 นะครับบุคคลใดที่มีอายุครบเนี่ยนะครับ60 ปีบริบูรณ์ให้ยืนยันรับสิทธิ์นะครับเงินผู้สูงอายุโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับและให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำนวยความสะดวกโดยการแจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์หากผู้สูงอายุมีความประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพนะครับให้แนบเอกสารหลักฐานข้อมูลเพื่อยืนยันสิทธิ์ตนเองไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังต่อไปนี้นะครับ 1. แบบยืนยันนะครับสิทธิการขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีผู้มี ความประสงค์จะขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็จะคำนวณ งบประมาณต่างๆไปนะอันนี้คือรายละเอียดนะครับของระเบียบที่ออกมานะครับในเบื้องต้น ไม่ทราบว่าทุกท่านเห็น เป็นอย่างไรนะครับลองแสดงความคิดเห็นนะครับด้วยความสุภาพแล้วก็ลองมาดูซิว่า มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะ ส่วนตัว รายได้นะครับรายได้เนี่ย ที่มีการกำหนดหรือรายละเอียดนะครับ ยัง ไม่มีการระบุอะไรไว้นะครับเดี๋ยวคงมีรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับว่ารายได้เท่าไหร่นะถึงจะมองในเรื่องของว่าเป็นผู้มีรายได้นะครับ หรือนับตั้งแต่บาทแรกนะครับเพราะว่า เอาตามความคิดเห็นนะครับตามความคิดเห็นแบบสุจริตชนเนี่ย นะเพราะบางครั้งเนี่ยพออายุ60แล้วก็จริงแต่มัน ก็ยังประกอบ อาชีพอะคือด้วยความที่แม้เราจะอายุเยอะนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเตรียมเงินเพียงพอสำหรับการดำรงชีพหลังจากนี้ซะเมื่อไหร่บางครั้งนะครับเราก็ต้องประกอบสัมมาอาชีพนะครับมันก็ต้องมีรายได้เพิ่มเข้ามาซึ่ง ไอ้ส่วนรายได้นั้นนะมันก็ใช้ในการ support ชีวิตหลังจากอายุ60ซึ่งจะมองว่ารายได้นั้นเป็นผู้มีรายได้เนี่ยมันก็คงจะ มองไม่ได้นะมองแบบนั้นมันก็จะ ดูเสียเปรียบไปเพราะว่าบางครั้งคนเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นถูกไหม บางครั้งเราไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดที่ว่า เราเตรียมเงินมาเพียงพอแล้วก็ใช้หลังจากนี้ซะเมื่อไหร่ล่ะแล้วอย่างหนึ่งถ้าแบบไม่ให้ทำอะไรเลยหรือไม่มีรายได้อะไรเลยหลัง60บางครั้งเงินผู้สูงอายุแค่ไม่กี่ร้อยเนี่ย บางทีมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่การมีเงินผู้สูงอายุเป็นพื้นฐานในการ support เนี่ย มันมีไว้มันก็ ช่วยได้เล็กน้อยนะครับแต่เราก็ต้องไปหาเงินส่วนอื่นๆเพราะนั้น หลายคนอาจจะมีข้อถกเถียงในประเด็นนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นออกมานะครับเพราะว่าตัวระเบียบเนี้ยออกมาแล้วนะ ตัวระเบียบนี้ออกมาแล้วนะครับผมยังหาไม่เจอนะครับว่ามีการกำหนดรายละเอียดว่ารายได้ไอ้ที่ว่ามีรายได้เท่าไหร่จึง ไม่สามารถที่จะ ขาดคุณสมบัตินะครับ การได้รับ เบี้ยยังชีพนะครับ นะมันไม่ สามารถ ไม่รู้ว่าระบุอยู่ส่วนไหนนะครับเพราะว่าข้อประเด็นที่4เนี่ยคำว่าเป็นผู้มีไม่มีรายได้เนี่ยหรือใช้คำว่าไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่เพียงพอ นะครับ คำว่าไม่เพียงพอเนี่ยมันก็ต้องมาตีความกันในประเด็นนี้ว่าไอ้ไม่เพียงพอมันเท่าไร หรือเพียงพอมันเท่าไหร่ นะครับเพราะแต่ละคนมันเพียงพอมันไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็เอามาฝากกันไว้นะครับและกันว่าระเบียบใหม่นะครับมีการกำหนดมาแล้วก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับใครจะ ไปอ่านนะครับตัวระเบียบกระทรวงมหาดไทยก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้นะครับ แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก็ว่ากันมานะครับแต่ระเบียบนี้ออก หลักเกณฑ์ออกมาใช้แล้วนะครับ เห็นต่างเห็นด้วยยังไงนะครับก็ ไม่มีปัญหานะครับแสดงความคิดเห็นได้อย่างสุภาพนี่ระเบียบนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้เลย ก่อนจบกันนะครับทิ้งท้ายด้วยข้อ 17 นะครับหลายท่านอาจจะกังวลว่าเราเป็นผู้มีรายได้และเราจะถูกตัดสิทธิ์นะครับหรือเปล่านะข้อ 17 บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไปนะครับ ซึ่งการดำเนินการใดที่ดำเนินอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของระเบียบฉบับนี้ให้ถือว่าการดำเนินการนั้นเป็นการดำเนินการโดยชอบด้วยระเบียบนี้แล้วนะครับ ก็ นะใครที่ได้รับไปแล้วนะครับ สรุปง่ายๆคือได้รับไปแล้วก็ยังคงได้รับต่อไปนะครับไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์แต่อย่างใดนะก็ถือว่าได้รับไปแต่สำหรับใครที่เริ่มนะครับมายื่นขอเนี่ยก็ต้องไปดู หมวดที่1นะครับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับหมวดที่1ข้อ6นะว่าผู้มีสิทธิ์มีคุณสมบัติครบสมบูรณ์นะครับตาม4ข้อหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีคุณสมบัติครบสมบูรณ์นะครับก็ได้รับนะถ้าไม่มีคุณสมบัติครบไม่สมบูรณ์นะครับก็ไม่ได้รับคือส่วนหนึ่งที่ระเบียบนี้ออกมาเนี่ยผมมองนะเอาในมุมผมเนี่ย ผมก็มองว่าเขาออกมาเพื่อ เรียกว่าคนที่รวยอยู่แล้วพูดง่ายๆคนที่รวยแล้วก็คนที่ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้เบี้ยคนชราเลยนะครับ ก็จะตัดไปแล้วเอางบนั้นไปใช้ ส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเอามา จัดการในส่วนอื่นๆแทนประมาณนี้นะครับก็คงเป็นประมาณนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ